Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน
เงินบำนาญ 35 ปีได้ยังไง เขาเริ่มเก็บเงินสมทบปี 2541 จนถึงปี 2566 หรือณปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็น 69 แล้วเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่ดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
คือคอมเมนต์เนี้ยมาจากคลิปวิดีโอที่ส่วนใหญ่ผมจะพูดเรื่องบำนาญแล้วก็จะยกตัวอย่างนะครับ เงินสมทบ 35 ปี 30 ปี 25 ปี 20 ปี 15 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอาจจะงงนิดนึงคือต้องเข้าใจก่อนว่า ทุกๆครั้งที่ผม จะเข้าสู่ตัวอย่างนะครับไอ้พวก 35 ปีอะไรพวกนี้มันคือตัวอย่างก่อนที่จะเข้าถึงตัวอย่างเนี่ยผมก็จะพูด เกริ่นถึงว่าเงินสมทบประกันสังคมเริ่มมีการนะครับเก็บสะสมปีไหนมาก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าตัวอย่าง เพราะว่า ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเคยมีออกอินโฟตัวนี้มานะครับนี่ อินโฟตารางเช็คเงินสมทบเงินบำนาญระยะเวลาปีที่ส่งเงินสมทบนะครับจำนวนกี่ปีกี่ปีได้เท่าไหร่จะเห็นว่าเขาก็จะมี31ปี35ปีซึ่งรู้ๆกันอยู่นี่แหละว่ามันคือตัวอย่างนะครับ นะมันคือตัวอย่างซึ่งเขานับจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบจริงๆซึ่งบางท่าน ไม่ใช่บางท่านสิ คือมันเริ่มส่งเงินสมทบเนี่ยปี 2541 นะครับ31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป เท่ากับณปัจจุบันนะครับในปี 66 เนี่ยก็ประมาณ 24 ปีคือมันยังไม่ถึง 35 ปีหรอกนะครับมันไม่ถึง 30 ปีด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ตัวอย่าง ที่เขาเกริ่นมาเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าถ้าเกิดส่งเงินสมทบเยอะๆนะครับแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอนาคตส่งเงินสมทบก็อาจมีโอกาสได้รับบำนาญที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเช่น อาจจะมีส่ง 35 ปีอาจจะได้รับถึง 7,500 บาทและยิ่งในอนาคตมันมีการ เพิ่มขึ้นของฐานเงินสมทบนะครับมันก็ทำให้ได้บำนาญที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นไอ้ตัวอย่างพวกนี้มันคือตัวอย่างว่าถ้าส่งเท่านี้จะได้เท่านั้น นะครับ มันไม่ได้หมายถึงว่าณปัจจุบัน คือส่งเงินสมทบแบบมันต้องคล้อยกับจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบจริงๆไม่ได้จำนวนปีที่ทำงานนะครับทำงานไม่ใช่เริ่มทำงาน แล้วเอามานับนะครับเขานับจำนวนปีที่ส่งงวดนะครับในเงินสมทบในกองทุนเงินสมทบเพราะนั้นเนี่ยผมจึง มีตัวอย่างแบบนี้นะครับในทุกๆคลิปวิดีโอเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆว่าถ้าเกิด60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเท่านี้นะครับจะได้รับบำนาญเท่าไหร่ถ้าส่งเงินสมทบประกันสังคมมาเท่านี้อย่างเช่นส่งเงินสมทบประกันสังคมมา35 ปีจำนวน60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็ 35 ปีลบ15 เท่ากับ 20 ปี 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% นะครับเป็น 50% 50% ของ 15,000 ก็ 7,500 บาท นะครับตัวอย่างมันทำให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็วางแผนทางการเงินในอนาคตได้สะดวกง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ผมก็แตก ตัวอย่างจากระยะเวลาการส่งเงินสมทบจากอินโฟของประกันสังคมนี่แหละนะครับแตกพวกนี้ออกมานะครับทำให้เห็นภาพตัวอย่างวิธีการคำนวณนะเพราะจุดประสงค์หลักเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมีจำนวนเงินสมทบจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบต่างกันอยู่แล้วจำนวนเงินสมทบ60เดือนสุดท้ายก็ต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นได้วิธีคิดไปจากตัวอย่างเนี้ย มันทำให้ เราสามารถไปคิดเองได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเชื่ออะไรผมหรือ อะไรอย่างนั้นนะครับผมอ้างอิงจากสำนักงานประกันสังคมเพราะนั้นสูตรคำนวณเป็นสูตรของสำนักงานประกันสังคมก็สามารถที่จะลองทำไปด้วยพร้อมๆกันได้อย่างเช่นส่งเงินสมทบประกันสังคม30ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 ส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ30 ปีลบ15เท่ากับ15ปีส่วนเกิน 1.5 คูณ15เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 15,000 ก็ 6,375 บาทนะครับแบบนี้นั่นเอง นะครับแล้วก็สรุปสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมีตารางนี้เพื่อให้เห็นภาพว่าถ้าจำนวนปีอื่นๆนะครับจะได้ประมาณเท่าไหร่ จะได้วางแผนกันได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะนั้นไอ้ตัวอย่างพวกนี้มันเป็นวิธีการคำนวณจากสูตรจริงนะมันไม่ได้หมายความว่าณปัจจุบันคุณ มีการส่งเงินสมทบนะครับมา35ปีแล้วคือเราก็รู้ๆกันอยู่ว่า มันไม่ได้ส่งถึง35ปีหรอก นะครับแต่อนาคตมันก็ มีโอกาสที่จะส่ง ถึงถ้าเราวางแผนตั้งแต่ณปัจจุบันนะครับเพราะประกันสังคมเนี่ยจะอยู่กับเราอีกนานเลยทีเดียวล่ะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ